การจะเสียเงินทั้งทีเนี่ยจะต้องแบบมีความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นเทคนิคที่หมอใช้นะคะ แล้วก็ตัวของหมอเองนะคะ
You know that you can. Call me when you want, call me when you need. Call me.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันเป็นประจำอีกครั้งสำหรับเคสแก้จมูกสุดปัง by คุณหมอต้นปิยพล วันนี้เป็นเคสของคุณเบนซ์ที่ได้เสริมจมูกด้วยซิลิโคนธรรมดามานานทำให้ทรงแข็งและจมูกปลายยังดูใหญ่ คุณหมอต้นจึงเลือกแก้ไขด้วยเทคนิค Open Recon ทรง เอช คิว Style หลังทำผ่านไปแล้ว สิบ เดือน จมูกจะเป็นอย่างไรบ้าง เราไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อออนกวีมุ่งจงรักนะคะ ชื่อเบนอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ ก็ทำจมูกครั้งแรกนะคะ เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นก็ใช้เทคนิคเป็นการใส่ซิลิโคน พอเวลาผ่านไป สิบ ปีอะจมูกแกนมันก็เริ่มรัด แล้วพออย่างเงี้ยมันก็เห็นเป็นแท่งนะคะ พอเห็นเป็นแท่งอะหน้าเราก็เริ่มดูดุนะคะ ดูแบบไม่มีมิติอะแล้วคนก็เริ่มทักว่า เอ้ยทำไมแบบหน้าดูดุจังทั้งๆที่เราก็คือทำหน้าปกติอะ ก็ได้หาข้อมูลนะคะ search Google นะคะ เข้าเว็บพันทิป เข้าทุกเว็บดูรีวิวทุกๆอย่างเลยนะคะ แล้วเราก็ไปปรึกษากับหลายๆคลินิกที่เรา list ไว้ในตอนแรกนะคะ มาจบลงที่ pmed ก็เพราะว่าพอได้เข้ามาพูดคุยกับหมอต้นนะคะ ก็เอาหน้ามาให้หมอต้นดูนะคะ แล้วก็บอกถึงปัญหาที่เราแบบเจอ หมอต้นเนี่ยก็ได้ให้คำแนะนำนะคะที่ดีมากๆเลย หลังจากทำไปแล้วนะคะ ช่วงที่บวมช้ำเนี่ยก็จะมีประมาณ สามถึงสี่ วันแรก แต่ว่าถ้าเทียบกับที่ทำไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็เรียกว่าครั้งนี้บวมน้อยกว่าเดิมเยอะมากนะคะ คนรอบข้างอะค่ะ ผ่านไปยังแบบไม่ถึงเดือนอะนะคะ ก็มีคนชมว่าแบบเออจมูกใหม่สวย ทำให้หน้าแบบดูละมุนขึ้น ดูหวาน ดูแบบเป็นสาวแบบน่ารัก แล้วหลังจากเวลาผ่านไปอย่างเงี้ย หน้าก็เริ่มยุบ จมูกก็เริ่มยุบ ทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่อะค่ะ ก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะคะ ยิ่งพอแต่งหน้าถ่ายรูปออกมา ก็เราก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบเออมันคุ้มค่าจริงๆกับการที่แบบเรามาเปลี่ยนจมูกที่ pmed ค่ะ ก็รู้สึกว่าทำแล้วมันจบจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคแล้วก็การดูแลอย่างดีจากพี่ๆทีมงานที่ pmed Clinic แล้วก็รวมถึงคุณหมอต้นด้วยนะคะ รู้สึกว่าการจะเสียเงินทั้งทีเนี่ยเราก็จะต้องแบบมีความมั่นใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคที่หมอใช้นะคะ แล้วก็ตัวของหมอเองนะคะ ก็รู้สึกว่าถ้าแก้ที่เนี่ยก็คือมีความมั่นใจมากๆแน่ๆว่าจะเป็นการแก้ครั้งสุดท้ายนะคะ ลองมาปรึกษาคุณหมอต้นก่อนนะคะ ลองมาพูดคุยนะคะ ถึงปัญหาที่เรามีแล้วก็เราอยากจะได้จมูกแบบไหนนะคะ คิดว่าคุณหมอต้นเนี่ยน่าจะให้คำแนะนำนะคะ ที่ดีสำหรับคนที่อยากทำมากๆแน่ๆ